Such a bakery girl.
คนมันนอกแล้วมันยังไง มันน่าขยะแขยงมากเลยเหรอคะ
ก็ฉันอยากได้น้องหยกมาเป็นน้องสะใภ้ไม่ใช่ยายบ้านนอกนี่ ถ้างานนี้เธอพลาด ก็เลิกยุ่งกับน้องชายฉันได้เลย นี่มัน
น้องดาววีคิดสมาย
โอ้ยน้องหยก วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่ออย พี่ออยก็แต่งตัวสวยเหมือนกันนะคะ
สวยเสยอะไรกันจ๊ะ สู้น้องหยกไม่ได้หรอกจ้า
พี่ออยก็
เออ ว่า นี่พี่ออย พี่สาวพี่เอง พี่ออยครับ นี่วา แฟนผมเอง
สวัสดีค่ะ
นี่ปีเตอร์ แกไปคว้าใครที่ไหนมาเป็นแฟนเนี่ย Such a bakery girl.
พี่ออย
เอ้า นั่งก่อนสิ ปีเตอร์ นี่น้องหยก ลูกสาวคุณจุ๋มหุ้นส่วนของเราไงจำได้ไหม
สวัสดีค่ะพี่ปีเตอร์
อ๋อ น้องโยก เป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี เรียนจบแล้วเหรอ
ค่ะ นี่พี่ออยก็ชวนมาคุยเรื่องบริษัทนี้เลยค่ะ
ยังไงเราก็คนกันเอง สนิทกันไว้ ดีกว่าไปคบกับพวกไม่มีหัวนอนปลายเท้าที่ไหนก็ไม่รู้ น้องหยกมาช่วยงานที่บริษัทพี่น่ะ พี่ก็อยากให้น้องหยกดูแลปีเตอร์ให้เต็มที่นะ
พี่ออยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหยกจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ดีจ้ะ งั้นพี่ฝากน้องชายพี่ด้วยนะ
พี่ออย ทำไมพี่พูดแบบนี้ต่อหน้าวาล่ะครับ
ทำไม ก็ฉันอยากได้น้องหยกมาเป็นน้องสะใภ้ไม่ใช่ยายบ้านนอกนี่ How disgusting.
คนมันนอกแล้วมันยังไง มันน่าขยะแขยงมากเลยเหรอคะ
วิตาย ฟังรู้เรื่องด้วยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ ฉันคิดว่าคนแบบพวกเธอจะฟังไม่รู้ภาษาซะอีก
จะคนระดับไหน เขาก็มีความรู้ความสามารถเหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ
จ้าจ้ะ ก็ยังดีที่เธอยังมีความรู้อยู่บ้าง งั้นฉันจะให้โอกาสเธอทดสอบแล้วกัน ว่าเธอมีคุณสมบัติเหมาะสมกับน้องชายฉันหรือเปล่า สนใจไหมล่ะ
แล้วหนูต้องทำอะไรบ้างล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับพี่ออย
ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่งานง่ายๆ สบายสบาย
อะไรครับพี่ออย
รายละเอียดสินค้าที่เราเสนอขายกลุ่มทุนอินโดไง ฉันจะให้เธอปิดดีลลูกค้ากลุ่มนี้ โดยที่เธอต้องใช้ความสามารถเพื่อให้เขาเซ็นสัญญากับเราให้ได้
แต่นายทุนกลุ่มนี้เขาเคี่ยวมากเลยนะครับพี่ออย พี่ออยก็รู้ว่าที่ผ่านมาไม่มีใครปิดดีลกับเขาได้เลยสักคน
ฉันไม่สน ถ้างานนี้เธอพลาด ก็เลิกยุ่งกับน้องชายฉันได้เลย แล้วฉันจะให้น้องหยกจัดการทุกอย่างแทน
ได้ค่ะ แต่วามีข้อแม้ ถ้าหากว่าวาปิดดีลได้ ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเลิกยุ่งกับพี่ปีเตอร์เหมือนกัน
ว้า
ตกลงไหมคะ
ได้ แล้วฉันจะคอยดู เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีลูกค้าจะเข้ามาแล้วนะ อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้ด้วยล่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ไหวก็บอกนะ เดี๋ยวฉันจะได้มาจัดการแทนให้
<laughs> น้องหยกเตรียมตัวรอได้เลยจ้ะ ยังไงมันก็ไม่ไหวหรอก ป่ะน้องหยก เราไปนั่งตากแอร์เย็นๆรอข้างบนกันเถอะ
ค่ะพี่ออย
ทำให้เต็มที่นะวา พี่เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะคะ พี่ปีเตอร์
พี่ออย พี่ไม่น่าทำแบบนี้เลย ถ้าวาเขาทำไม่ได้ขึ้นมา เราจะทำยังไงครับ
พี่ปีเตอร์ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ พ่อหยกน่ะรู้จักกับท่านทูต แค่โทรศัพท์กริ้งเดียว นายทุนก็แทบเซ็นอนุมัติไม่ทันแล้วค่ะ
เห็นไหมล่ะปีเตอร์ ว่าน้องหยกเขาพร้อม support บริษัทเราขนาดไหน คนดีๆแบบนี้สิ ที่แกควรจะลงหลักปักฐานด้วย
พี่ออย แบบนี้มันก็ไม่แฟร์กับวาสิครับ เป็นไงบ้างวะ ทุกอย่างโอเคไหม
ก็คงจะไม่ได้เรื่องนะสิ ฉันว่าแล้วว่าเธอคงไม่มีปัญญาจะทำได้จริงๆ
มาจ้ะ เดี๋ยวฉันจัดการต่อเอง ส่วนเธอก็กลับบ้านนอกไปได้แล้วไป
วาว่าพี่ออยตรวจสอบเอกสารก่อนดีกว่าค่ะ
ทำไมล่ะ เขาเขียนใบ complain เธอมาด้วยหรือไง
ลองดูก่อนเถอะค่ะ
นี่มัน
ใช่ค่ะ เอกสารสัญญาของมิสเตอร์แอล
จริงด้วยค่ะพี่ออย นี่เธอทำได้ยังไงอ่ะ
This is the third time that I have been working with your company. If you cannot close the deal, I won't give you another chance again.
Please stay calm, sir. Please enjoy welcome drink first.
What it is? Am I allergic to this drink?
No, you may not, sir. I already find out your personal detail.
Wow, delicious!
Absolutely. This is a special drink from our hotel.
Really? Do you also serve this drink to your customer in your hotel?
Correct. We will serve this drink to every customer.
Mm, that sounds good.
Well, thank you. But our hotel have a lot more interesting.
Would you give me an example?
Sure. Please have a look. This is our hotel's information.
Thank you.
นี่เธอพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ
ใช่ครับ ก็วาเขาจบจากเมืองนอกนี่
เมืองนอก
แถมที่บ้านวายังเป็นเจ้าของผู้ส่งออกรถไถทั้งหมด ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด ถ้าเรื่องธุรกิจต้องไว้ใจวาเขาเลยครับ พี่ออยครับ ผมคบกับวาด้วยใจ ไม่ใช่เปลือกนอก และผมก็อยากให้พี่มองวาที่ความสามารถ ไม่ใช่หน้าตาหรือว่าฐานะ
พี่ผิดเองที่ตัดสินจากสิ่งที่เห็น ไม่ใช่สิ่งที่เป็น พี่ขอโทษด้วยนะวาที่พี่ทำกับเธอไปแบบนั้น
ไม่เป็นไรค่ะพี่ออย วาเข้าใจ
แบบนี้ก็หมายความว่า พี่ออยยอมรับวาแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
พี่ออย แล้วหยกล่ะคะ พี่ออยจะทำแบบนี้กับหยกไม่ได้นะคะ
พี่ขอโทษนะหยก พี่คงบังคับหัวใจน้องชายพี่ไม่ได้จริง
เฮ้ย หยกจะไปฟ้องคุณแม่
ๆหยก น้องหยก
ลบฮัลโหลคุณแม่คะ ช่วยหนูด้วยค่ะ พี่ปีเตอร์เขาไม่ยอมแต่งกับหนู
ใครเหรอที่ป้าจะฝากงานให้อะ
ลูกตาเสริฐคนขายข้าวแกงหลังบริษัทเราค่ะ
น้องวาน่ะเหรอ
ปกติฝากงานให้กันเนี่ย เขาต้องมีค่าน้ำชาให้คนฝากด้วยนะ
ป้าจุ๋มจะรีดไถเงินหนูแบบนี้ทุกเดือนไม่ได้นะคะ
หุบปากไปเลย แกคิดว่าการฝากงานให้แกมันง่ายนักเหรอ
แต่นี่มันตั้งเจ็ดหมื่นห้าเลยนะพี่จุ๋ม
ไอ้พวกหนังหนาหน้าด้าน เป็นหนี้บุญคุณแล้วไม่ยอมชดใช้
Lovely Family ที วี
น้ำครับพี่จุ๋ม
ขอบใจมากลุงเสิร์ชฉันไม่รับปากหรอกนะ แต่เดี๋ยวจะลองคุยให้ ก็ฉันกับคุณออมสินน่ะสนิทกัน ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ แต่อย่างที่บอกแหละ สมัยนี้มันหางานยาก แค่ได้เป็นแม่บ้านที่บริษัทนี้ ก็ถือว่าเป็นวาสนาของแกแล้วแหละตาเสิร์ช
ได้ครับพี่จุ๋มแม่บ้านก็ได้ครับ
เออ ฉันต้องเสียเวลาไปคุยกับคุณออมสิน แกคิดตังค์ไหมเนี่ย
อ๋อ ไม่คิดครับพี่จุ๋มไม่คิดครับ
เออ ขนมห่อเท่าไหร่อ่ะ ฉันอยากกิน เอาหมดเลย
อ๋อได้ครับ นี่ครับพี่จุ๋ม
ขอบใจนะ
อะไรกันป้า แม่บ้านสองคนไม่พอเหรอ แค่นี้ก็จะเดินชนกันอยู่แล้ว
เออ พอค่ะคุณออมพอค่ะ
เดือนที่แล้วก็เพิ่งฝากลูกสาวเข้าทำงาน ตอนนี้ก็ยังมาฝากคนเข้าทำงานอีก นี่ป้ากินข้าวหัวคิวปะเนี่ย
เปล่าค่ะเปล่าค่ะคุณออม ป้าแค่สงสารเขาเฉยๆค่ะ พอดีลูกสาวเขาเพิ่งจบไม่มีงานทำ
ถ้าสงสารนะป้าก็ลาออกไป และให้เขามาทำแทน
เออไม่ค่ะ ไม่ออกค่ะ
งั้นก็ดีแล้ว ป้าไปทำงานได้แล้ว
ค่ะสวัสดีนะคะ
เออเดี๋ยวป้า
ค่ะคุณออม
ใครเหรอที่ป้าจะฝากงานให้อะ
อ๋อ ลูกตาเสิร์ชคนขายข้าวแกงหลังบริษัทเราค่ะ
ฮะ ลูกลุงเสิร์ช
ค่ะคุณออม ขอตัวนะคะ
ลูกลุงเสิร์ชน้องวาน่ะเหรอ
หนูช่วยค่ะ
ขอบใจจ้ะ นะคะ
คุณออมคะ คุณออมทำเงินตกหรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่จ้ะ
นี่ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณออม
น้ำยาถูพื้น บวกไปห้าแกลลอน แกลลอนละสองร้อย
ค่ะคุณบีม
น้ำยาซักผ้า อันนี้บวกไปสิบแกลลอน ฮัลโหลค่ะคุณออม
บีม ขึ้นมาหาฉันที่ห้องทำงานหน่อยสิ ฉันมีเรื่องด่วนจะคุยด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะ สวัสดีค่ะ รีบบวกให้เสร็จนะ เดี๋ยวฉันไปพบคุณออมก่อน
ค่ะ เออคุณบีมคะ แล้วรายการที่เหลือล่ะคะ
มาดูในคอมฉันสิ
โยกล้างห้องน้ำยัง
ยังเลยแม่ บวกรายการให้คุณบีมอยู่
อ้าว เดี๋ยวคุณออมก็ดุเอาหรอก แม่เพิ่งโดนดุมาเนี่ย
ฮะ แม่อะนะ โดนคุณออมดุ ดุเรื่องอะไรอะแม่
ก็ตาเสิร์ชนะสิ ให้แม่ไปฝากงานลูกสาวเขา แม่เกือบตกงานเลยแหละ
เอาแม่ อยู่ดีไม่ว่าดี หาเรื่องตกงานแล้วไหมล่ะ
เฮ้ย ตาเสิร์ชนะตาเสิร์ช
ฮะ จริงเหรอลูกว้า
จริงจ้ะพ่อ เป็นพนักงานบัญชีด้วยนะ
พนักงานบัญชีด้วยเหรอ โอ้โห พี่จุ๋มนี่สุดยอดจริงๆ
ป้าจุ๋มฝากงานให้เหรอพ่อ
ก็ใช่นะสิ ถ้าไม่ได้ป้าจุ๋มนะ หนูไม่ได้งานหรอก
ตาเสิร์ช โยกไป
อ้าว พี่จุ๋ม มาพอดีเลย ว้า ขอบคุณป้าเขาสิลูก
ขอบคุณค่ะป้าจุ๋ม
ขอบคุณ ขอบคุณฉันเรื่องอะไร
เอาก็ที่พี่จุ๋มฝากงานให้หลานยังไงล่ะ
ใช่ค่ะป้า หนูได้เป็นพนักงานบัญชีด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะป้า
ต่อไปนี้พี่จุ๋มกับลูกสาวมากินข้าวร้านผมได้ทุกวันเลยนะ ผมไม่คิดเงิน
เออ ไม่เป็นไร ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันสนิทกับคุณออมสิน
ว้าอย่าลืมบุญคุณป้าจุ๋มนะลูกที่เขาช่วยเหลือเรา
จ้าพ่อ
เออลุง
มีอะไรเหรอโยก
ปกติฝากงานให้กันเนี่ยเขาต้องมีค่าน้ำชาให้คนฝากด้วยนะ
เหรอลูก
เออใช่ใช่เสิร์ชมันต้องมีค่าน้ำชา
เท่าไหร่ล่ะพี่จุ๋ม
สองร้อย
ได้พี่จุ๋ม
แม่มันต้องสองหมื่น
เออเออเออใช่สองหมื่น
สองหมื่น แล้วผมจะเอามาจากไหนล่ะพี่จุ๋ม
โอ้ยแค่สองหมื่นไม่แพงหรอก ลูกแกได้ทำงานบัญชีเลยนะ ยังไม่ทันไรเลย เริ่มต้นมาก็เนรคุณเลยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกพ่อ ป้าจุ๋มสิ้นเดือนนะ ตอนนี้เงินเก็บหนูยังมีไม่พอ
แน่มันต้องอย่างนี้สิ สิ้นเดือนก็สิ้นเดือน เสิร์ชไปแล้วนะ
ไม่ต้องกลัวหรอก ทำความดีจะไปกลัวทำไม
แต่หนูเพิ่งเข้ามาได้แค่เดือนเดียวเองนะคะคุณออม
ระยะเวลามันไม่สำคัญหรอก มันขึ้นอยู่กับว่าเราซื่อสัตย์กับองค์กรหรือเปล่า เข้ามา
ขออนุญาตค่ะ คุณออมคะ ฟังหนูก่อนนะคะ หนูอธิบายได้ค่ะ
อธิบาย อธิบายว่าเธอโกงบริษัทมาตลอดหนึ่งปีน่ะเหรอ
คุณออมคะ หนูขอโทษค่ะ หนูขอโอกาส หนูพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ
โอกาสเหรอ ไม่มีแล้วแหละ เสียดาย อุตส่าห์เป็นถึงหัวหน้าบัญชี กลับมาโกงบริษัทซะเอง
คุณออมคะ หนูขอโทษค่ะคุณออม คุณออม
แม่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไรโยก
คุณบีมโดนไล่ออก แล้วเขาซัดทอดถึงเราด้วยแม่
ฮะ แล้วคุณออมว่าไงบ้างลูก แล้วแล้วเราจะตกงานไหม
หนูบอกคุณออมว่าหนูโดนบังคับ เขาก็เลยไม่ไล่ออก แต่เราต้องหาเงินไปคืนเขา ทั้งหมดเจ็ดหมื่นห้าแม่
ฮะเจ็ดหมื่นห้าแล้วเราจะไปหาเงินที่ไหนล่ะลูก
นั่นน่ะสิแม่ แม่ ลุงเส
พี่จุ๋ม พี่จุ๋มเพิ่งได้เงินจากหนูวาไปเองนะครับ
นั่นสิคะป้า ป้าจุ๋มจะรีดไถเงินหนูแบบนี้ทุกเดือนไม่ได้นะคะ
หุบปากไปเลย แกคิดว่าการฝากงานให้แกมันง่ายนักเหรอ
แต่นี่มันตั้งเจ็ดหมื่นห้าเลยนะพี่จุ๋ม
โอ้ยลุงเจ็ดหมื่นห้ามันไม่แพงหรอก ถ้าเทียบกับอนาคตของลูกลุง ถ้าไม่ได้แม่หนู ป่านนี้ลูกลุงคงตกงานอยู่แล้วมั้ง
เอาอย่างนี้ ฉันจะให้เวลาแกเตรียมเงินสักสองสามวัน แต่ระหว่างนี้ลูกสาวแกต้องมาช่วยฉันทำงาน
ว้า
คุณออม
เกิดอะไรขึ้น
คุณออม
ครับ
อ้าวตาเสิร์ชว่าไง
พี่จุ๋ม
เงินน่ะได้ยังเร็วจะรีบไปทำงาน
ผมคงไม่มีให้หรอกครับพี่จุ๋ม
แม่
หืมเหวยเหวยชิชะไอ้พวกหนังหนาหน้าด้าน เป็นหนี้บุญคุณแล้วไม่ยอมชดใช้ ชาตินี้แกไม่มีวันเจริญหรอก สาธุ
พี่จุ๋มครับ หนูวาเขาลาออกจากงานแล้วครับ
ลาออกจากงาน
ใช่ ต่อไปนี้เราไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณกันแล้วนะครับพี่จุ๋ม และอีกอย่างหนึ่งหนูวาเขาไม่ต้องการให้พี่จุ๋มใช้คำว่าบุญคุณมาไถ่เงินพวกเรา
แม่ทำไงดี
คนละสองพันเองเหรอ
เรามีแค่นี้จริงๆค่ะคุณออม แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยหักเงินเดือนเพิ่มก็ได้ค่ะ
นี่แหละนะ พวกไม่ซื่อน่าไล่ออกจริงๆเลย
หนูกับแม่สำนึกแล้วค่ะคุณออม
เอาเงินนี้ไปจ่ายให้กับหัวหน้าบัญชีคนใหม่แล้วกัน
ฮะ หัวหน้าบัญชีคนใหม่ ใครเหรอคะคุณออม
เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะคุณออม
นี่ไง หัวหน้าบัญชีคนใหม่
ได้ไงอ่ะ เป็นเธอได้ไงอ่ะวา
ทำไมจะไม่ได้ ฉันรู้เรื่องหมดแล้วนะ ที่พวกเธอสวมรอย ฝากงานให้กับวา
เออคือคือ
ไม่ต้องคือ เงินสองหมื่นที่เอาของเขามา คืนเขาด้วยนะ ไม่อย่างนั้น ตกงาน
ได้ค่ะคุณออมได้ค่ะ หนูว่าป้าขอผ่อนได้ไหมลูก ช่วงนี้ป้าช็อตนะลูกนะ
ก็ได้ค่ะ
ขอบใจลูกขอบใจ
ขอบคุณนะวา